จากยูเครน ซึ่งงัดข้ออยู่กับรัสเซีย ตอนนี้โรคระบาดของความขัดแย้งระหว่างประเทศ ลามไปถึงอีกประเทศหนึ่งแล้วครับ คือโรมาเนีย ศาลรัฐธรรมนูญโรมาเนียเพิ่งจะมีคำวินิจฉัยเมื่อสักครู่นี้เอง ประกาศให้การเลือกตั้งประธานาธิบดีโรมาเนียรอบแรก ซึ่งจัดไปแล้วและได้ผลแล้วเนี่ย กลายเป็นโมฆะ ขณะนี้ผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนกำลังรอเข้าสู่รอบสอง เพราะรอบแรกไม่มีคนได้คะแนนตามเกณฑ์รัฐธรรมนูญ ทุกคนก็พร้อมพรั่งสำหรับการนั้น แล้วก็หาเสียงเป็นการใหญ่ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโรมาเนียเลยกลายเป็นการสะดุดครั้งใหญ่ ทั้งผู้ที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งและอันดับสองเนี่ยประณามการตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญทั้งคู่ โดยกล่าวหาว่าเป็นการกระทำรัฐประหารโดยศาล เพราะผลก็คือว่าทั้งประธานาธิบดีปัจจุบันซึ่งกำลังจะพ้นตำแหน่ง และนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารในชุดเดียวกันเนี่ยจะดำรงตำแหน่งต่อไปจนกระทั่งมีการได้ตัวประธานาธิบดีคนใหม่แล้ว ซึ่งก็แปลว่าอาจจะยืดระยะออกไป จนกลายเป็นการเลือกตั้งที่ล่าช้ามากก็ได้ ตรงนี้คือเหตุที่ผู้สมัครทั้งสองคนเนี่ยโจมตีว่าเป็นการรัฐประหารโดยรัฐธรรมนูญ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ หัวใจคือเรื่องรัสเซีย สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญนำมาใช้อ้างในการยกเลิกการเลือกตั้งครั้งนี้ ก็เพราะว่ามีการแทรกแซงของรัสเซีย มันมีกระบวนการอันหนึ่งที่เรียกว่านำเอาหลักฐานของฝ่ายรัฐออกมาตีแผ่ และเปิดเอกสารที่เกี่ยวข้องเรียกว่า declassification of documents ซึ่งได้กระทำเมื่อวันซืนนี้โดยศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ แล้วในนั้นเขาก็สรุปว่าระบุชัดเจนว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง คนหนึ่งในนั้น ซึ่งไม่ได้มีพรรคการเมืองสังกัดด้วยซ้ำโดดโดดเป็นอิสระมาเนี่ยชื่อคาลิน จอร์เจสกู ได้รับคะแนนอันดับหนึ่ง ในการเลือกตั้งรอบแรกครั้งนี้ เนื่องมาจากว่ารัสเซียช่วยมาจากนอกประเทศ จอร์เจสกูเนี่ยไม่ได้มีพรรคการเมือง ไม่ได้มีเงินในการหาเสียง ไม่ได้มีความยิ่งใหญ่มาก่อนหน้านี้ในทางการเมือง แต่ปรากฏว่าใช้แพลตฟอร์ม TikTok อย่างเดียวเลยนะครับ ในการที่ทำให้ตนเองนำมาสู่คะแนนระดับนี้ได้ แล้วถ้าหากว่าคะแนนนี้ยังดำเนินต่อไป ก็แปลว่าจะสามารถเป็นผู้ชนะในตำแหน่งประธานาธิบดีได้เลย ปัญหาก็คือว่าถ้าหากคนคนนี้เป็นหุ่นกระบอกรัสเซียจริงๆ โดยใช้กระบวนการ social network หรือ social listening ทั้งหลาย ซึ่งรัสเซียทำมาจากนอกประเทศ แล้วแทรกแซงเข้ามาจริงเนี่ยทำให้ตัวเขาได้คะแนนขนาดนี้จริง หรือก้าวไปสู่ชัยชนะจริง นั่นแปลว่ารัสเซียกำลังเล่นเกมขยายอำนาจผ่าน อำนาจใหม่คืออำนาจในการสื่อสารไปสู่ประเทศข้างเคียงแล้ว อย่าลืมนะครับว่าในความขัดแย้งกับยูเครนเนี่ย ก่อนจะมาสู่จุดที่ถึงขั้นทำสงครามกันเนี่ย รัสเซียได้ทำสงครามแบบนี้กับยูเครนมาก่อนด้วยการแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีของยูเครนมาหลายครั้งหลายหน แล้วก็สร้างประธานาธิบดียูเครนที่เป็นฝ่ายตัวขึ้นมาด้วย และเมื่อประชาชนสู้กลับในการเอาฝ่ายประชาชนเข้ามาก็เกิดสงครามเพราะนั้นนี่ไม่ใช่แทคติกใหม่ของรัสเซีย ขณะเดียวกันโรมาเนียในระหว่างสงครามยูเครนรัสเซียก็ยืนข้างยูเครนแล้วก็เนโตอย่างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นการที่รัสเซียทำอย่างนี้จึงเท่ากับเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้ สองเป้าหมายเลยก็คือหนึ่งได้ใช้วิธีการเก่าที่ตนเองช่ำชอง กับประเทศที่ตนเองต้องการจะเขมือบหรือว่ามีอำนาจครอบครอง สองก็คือว่าได้ปราบโรมาเนีย และนำเอาผู้นำที่พูดง่ายๆว่ามองรัสเซียในทางบวกเนี่ยไปนั่งไว้แทน ประเด็นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ครับ ฝั่งผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งตัวจอร์เจสกูเองซึ่งได้เบอร์หนึ่ง และคนที่มาอันดับสองคือเอเลนาลาสโคนีซึ่งอยู่คนละพรรคกันเลยก็โจมตีอย่างเดียวกัน ครั้งนี้ถูกไหมว่าเป็นรัฐประหารโดยศาล เพื่อจะยืดอำนาจของคนที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันออกไป หรือขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งถูกว่านี่คือการแทรกแซง จากประเทศอย่างรัสเซีย ต่อโรมาเนีย ซึ่งเท่ากับเป็นการแผ่อิทธิพลแบบใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่คนโรมาเนียกลัวที่สุดเพราะเคยถูกกระทำมาแล้วในช่วงสงครามเย็นนั่นคือโซเวียตในครั้งนั้นก็เข้ายึดครองยุโรปตะวันออกทั้งหมด ซึ่งมีโรมาเนียอยู่ด้วย นี่แหละครับที่เราต้องตามต่อไปเพราะเรายังไม่ได้เห็นเอกสารที่ว่ามา declassify นั่นแหละว่ามีอะไรบ้าง แต่แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วครับว่าโลกกำลังจะเดินทางไปทางไหนถ้าหากมหาอำนาจทุกคนเนี่ยใช้วิธีการเผยแผ่อำนาจตัวเองออกไป โดย วิธีการที่ ยังตัดสินไม่ได้ว่าถูกต้องชอบธรรมหรือไม่ อย่าไปนึกว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในเมืองไทยไม่ได้นะครับ ตอนนี้เทคโนโลยีการสื่อสารพัฒนาไปถึงขั้นที่เลียนเสียงเลียนคำพูดเลียนอากัปกิริยาท่าทางทำรูปปลอมแม้กระทั่งสร้างเรื่องปลอมขึ้นมาทั้งเรื่องเลยและทำให้คนเชื่อไปทั้งโลก ก็สามารถทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากเครื่องมือเหล่านี้มันแหลมคมขึ้น มันก็อาจจะทำให้คนที่มีอำนาจในการครอบครองหรือชี้นำเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นเจ้าโลกได้ในทางที่ไม่ถูกต้อง ต้องตามต่อไปครับ